มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตพระเอาบัญชีเจ้าอาวาสไปสมัครแอป ผูกเบอร์ตัวเอง โอนเงินไปร่วมล้านค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีรับแจ้ง จากนายณัฐพงศ์จิตใจฉ่ำกำนันตำบลดอนกำยาน ว่าเจ้าอาวาสวัดอู่ยาถูกอดีตพระลูกวัดใช้แอป โอนเงินจากบัญชีของหลวงพ่อไปกว่าล้านบาท หลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกสุภกรสุดอารมณ์ รองสวปสภ.เมืองสุพรรณบุรี นำกำลังเข้าตรวจสอบร่วมกับนายกอบต.ดอนกำยาน กรรมการวัดอู่ยา และผู้ใหญ่บ้านนะคะ พบหลวงพ่อพระครูวิมลปาริยัตยาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อทอง สุขอินประเสริฐ อายุ 89 ปีเจ้าอาวาส พระมหากมลกตปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสและพระลูกวัดกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ในศาลาค่ะ และจากการสอบถามพระสมภพกิติพันโท พระลูกวัดเล่านะคะว่าเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาตมาแล้วก็คนขับรถวัดได้พาเจ้าอาวาสไปเบิกเงินที่ธนาคารกรุงไทย ต้องการเบิกเงินจำนวน 890,000 บาท เพื่อจะนำไปจ่ายค่าก่อสร้างหลวงพ่อพุทธโสธรสันติสุข เนื้อทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ต้องตกใจแทบช็อกค่ะ เมื่อได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าไม่สามารถถอนเงินจำนวนดังกล่าวได้ เนื่องจากเงินถูกถอนออกไปผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือไปหมดแล้ว เหลือเงินอยู่ในบัญชีแค่ 14 บาทเท่านั้นค่ะ พระสมภพกิติพันโทได้แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสไม่ได้ใช้แอป หลวงพ่อเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่ามีคนใช้แอปเบิกเงินของหลวงพ่อไปหมดแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจึงตรวจสอบข้อมูลให้ พบว่ามีคนใช้แอปโอนเงินจากบัญชีส่วนตัวของหลวงพ่อ ครั้งแรกนั้น 200,000 บาท จากนั้นมีการโอนต่อเนื่องครั้งละ 100,000 บาทเรื่อยมา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเงินกฐินที่ญาติโยมร่วมกันทำบุญจำนวน 890,000 บาท ที่หลวงพ่อนั้นได้นำมาฝากร่วมกับบัญชีส่วนตัวที่ใช้รับเงิน กิจพัฒน์อีกเดือนละ 3,000 บาทตั้งแต่ปี 2560 ก็ถูกโอนออกไปจนหมดบัญชีค่ะ เมื่อสืบสาวเรื่องราวย้อนไปเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2560 หลวงพ่อได้ไปเบิกเงินจำนวน 15,000 บาท ที่ธนาคารกรุงไทย โดยมีนายธนกรธนปณีต อดีตพระลูกวัดอู่ยา ซึ่งบวชอยู่ที่วัดอู่ยามากกว่า 5 ปีค่ะ จนได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมหา และขณะที่บวชอยู่ที่วัดนะคะ เป็นพระที่ขยันช่วยงานวัดทุกอย่าง ปฏิบัติหลวงพ่อจนได้รับความไว้วางใจ ต่อมาได้คบหากับหญิงสาวรายหนึ่งกระทั่งตกลงแต่งงาน จึงลาสิกขา หลังจากลาสิกขาได้ไม่นานก็พาหลวงพ่อไปเบิกเงิน ขณะที่ทำการเบิกเงินอยู่นั้น ได้มาขอเอกสารบัตรประจำตัวของหลวงพ่อ อ้างว่าธนาคารขอค่ะ จากนั้นได้ไปสมัครแอปพลิเคชันธนาคารโดยผูกหมายเลขบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์ของตนเอง หลังจากนั้นก็แอบโอนเงินของหลวงพ่อเรื่อยมา โดยที่หลวงพ่อไม่ได้เฉลียวใจค่ะ กระทั่งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 หลวงพ่อได้ไปเบิกเงินจำนวน 890,000 บาทเพื่อนำมาใช้จ่าย ค่าก่อสร้างพระพุทธโสธร ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเกือบ 2 ล้านบาท และได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเงินไม่เหลือแล้ว จึงได้เรียกกรรมการวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.มาร่วมหารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ ล่าสุดพระมหากมลกตปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้โทรศัพท์ติดต่อไปที่นายธนากรธนประณีตหรือว่าเจ เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นคนโอนเงินของหลวงพ่อไปจริง แต่จะขอผ่อนจ่ายให้เดือนละ 10,000 บาท แต่ว่าทางวัดไม่ยอม จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ สำหรับเงินจำนวนกว่า 1,350,000 บาท ที่นายธนากรนะคะใช้แอปโอนจากบัญชีของหลวงพ่อเข้าไปบัญชีตัวเอง ก่อนจะเบิกออกไปนั้น ได้นำไปเป็นค่าสินสอดขอสาวแต่งงาน และนำไปดาวน์บ้านแล้วก็รถยนต์ป้ายแดง ขณะที่นายธนากรหรือว่าเจ ได้ไปทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตปทุมธานี ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ